นี่ครับ บั้งครับ บั้งลันครับ บั้งลัน นี่ก็คือเหยื่อครับ เหยื่อหอยครับ กับขี้ดินโพนครับผม แล้วก็จะมาคนครับผม ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม นี่เป็นหอยครับ หอยสลีครับ หอยสลีที่ใส่ลอบครับ อยู่ทุ่งนาครับ พอดีพ่อไปใส่ครับ ไปยามมา พอดีกักตัวเสร็จครับ เราก็หากินครับ เมื่อเช้านี้ไปดูครับ ใส่ตั้งแต่ก่อนกักตัวนั่นครับผม มีแต่หัวกับกระดูก เกือบ 15 วันเนาะ 15 วัน 16 วัน ใส่ทิ้งไว้ครับผม ไปดูเมื่อเช้านี้มีแต่กระดูกกับหัวปลาไหล นี่คืออาหารปลาไหลครับ เราก็ทำอาหารปลาไหลครับ ชีวิตบ้านๆครับผม นี่ครับ นี่ก็คนครับ โคเลนกับขี้ดินกับหอย หมักไว้สักครึ่งวันครับ ตอนเย็นเราก็ไปใส่ครับผม รอดูตอนเย็นแล้วกันครับผม เดี๋ยวไปขุดไส้เดือนก่อนครับผม จะไปใส่เบ็ดปลาครับ ในเช้านี้เราก็มายามบั้งลันครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เราไปลุ้นกันเองครับ ไปเทที่บ้านแล้วกันครับ จะได้ไม่ได้ครับ ดูบั้งที่สอง โอ้ย หนักเว้ย หนักเว้ย น้ำขยับไหม เจียวครับ เจียว พี่น้อง น้ำขยับอยู่ครับ เจียวเลย เจียวเลยครับ เจียวเลย น้ำขยับ น้ำขยับ บั้งที่สาม อู้ ไม่ได้ถุงปุ๋ยมา น้ำขยับอยู่ครับ น้ำขยับอยู่ บั้งที่สามครับ โอ้ บั้งนี้ไม่ใส่ กลัวฝนตกครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ไม่ใส่ครับ น้ำจะท่วมครับ ต้องใส่ให้มันหายใจครับ ถ้างั้น ถูกปลาไหล ปลาไหลจะตาย อาจจะไม่มีครับบ้างนี้ มีเราใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ใส่เสื้อเลยพี่น้อง เสื้อคือเก่าพี่น้อง เป็นเหงื่อหอยครับ เหงื่อปู ฟักครับ ใส่กัน เสร็จมาแล้วหนึ่งแต้มครับ นี่ก็เจียวครับ เจียวเจียว น่าใส่ครับ หากินอยู่หลังบ้านเรานะครับ ไปลุ้นกันครับ จะได้กี่แต้มครับ วันนี้ โอ้ น้ำแห้งเกิน บั้งที่สี่ครับ บั้งที่สี่ เราใส่แปดครับ อาจจะไม่นะบั้งนี้ จริงๆ ครับ ไม่ครับ ไม่ ใส่ทิ้งไว้เลยครับ ใส่แส้รถ ไปครับ อยู่หลังบ้านเราเองนะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาค่อสองตัว น้อยๆ นี่ครับ ลุงสำนักครับ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูครับ ไม่ได้เท่าไหร่ กี่แต้มครับ ถือหอยเรามาด้วยนะครับผม เก็บหอยมาด้วย ล้างทีหนึ่งครับ นี่ไปแล้ว หนึ่ง เนื้อคือเหลือเยอะอยู่วะพี่น้อง ไม่ถูกกันเสียไปอีกได้ ลงมาแล้ว ตัวนี้ครับ มันแน่นๆเลย เจียวเลยครับ โอ้ แปดบั้งครับ จะพาไปถ่ายอยู่คุครับ ให้ดูผลงานครับ ถึงเรียบร้อยแล้ว
น้ำนาตู้รองเต็มนะ มันละไหลลงไปนะ
แปดบั้งครับ แปดบั้ง ส่ำนี้แหละพี่น้อง